ดร.สฤษฏ์พงษ์เกี่ยวข้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดกระบี่พรรคภูมิใจไทยได้กล่าวถึงข้อเรียกร้องต่อปัญหาราคาปุ๋ยที่พุ่งสูงขึ้นว่าได้เรียกร้องให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์เร่งแก้ปัญหาราคาปุ๋ยที่มีราคาแพงส่งผลต่อต้นทุนภาคการเกษตรได้รับความเดือดร้อนภายหลังจากได้รับข้อร้องเรียนจากตัวแทนภาคเกษตรกรและชาวสวนปาล์มจังหวัดกระบี่เนื่องจากว่าขณะนี้ปุ๋ยราคาพุ่งสูงขึ้นในราคา สองร้อยถึงสี่ร้อย บาทต่อกระสอบโดยเฉพาะสูตร สิบห้า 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 และสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ที่เกษตรกรส่วนมากจะใช้ในการเกษตรขณะที่ราคาปาล์มน้ำมันและยางพารากลับมีราคาตกต่ำลงทำให้เกษตรกรได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากทั้งตัวแทนเกษตรกรจะได้นำปุ๋ยไปเททิ้งหน้าศาลากลางจังหวัดกระบี่รวมถึงขอให้ช่วยประสานกับกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เบื้องต้นได้แนะนำให้ทำหนังสือไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่และได้ประสานไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะที่ดูแลภาคการเกษตรอีกทั้งขอให้มีการเจรจาร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ซึ่งแม่ปุ๋ยที่นำมาผสมในประเทศไทยจะต้องนำเข้าจากต่างประเทศทั้งจีนสหรัฐส่งผลให้ต้นทุนทางการเกษตรนั้นมีราคาสูงขึ้นบริษัทผู้นำเข้าก็อ้างว่าจะต้องหาแหล่งปุ๋ยรายใหม่จากประเทศอื่นและยังจะต้องมีการเจรจาต่อรองในเรื่องของภาษีด้วยส่วนกระทรวงพาณิชย์ที่กำกับดูแลราคาของร้านค้าที่เป็น ปลายน้ำจะต้องไปตรวจสอบว่ามีการกักตุนสินค้าหรือไม่แล้วก็นำมาปรับเพิ่มราคาให้สูงขึ้นหรือไม่ขณะนี้ พบว่าปุ๋ยมีราคาแพงขึ้นแต่เกษตรกรไม่สามารถจะหาซื้อได้นะคะ